ขอเชิญนโย่งนนงนพวงนะครับ
เสียงปรบมือให้กับสามน้าหน่อยครับ
สามนา
ชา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 
เอ้ย
มาฟังเพลงฉ่อยกันสักหน่อยพี่น้อง มันเป็นทำนองและเพลงพื้นบ้านไทย
เอชาเอชา
เอชา
ชา
ชา
ชาชาชา
ชา หน่อยแม่
หน่อยแม่
เอ้ย สวัสดีครับมาทุกท่าน ที่มากันก็ยังมากมายเอง
เอ้ยมารวมงานทอดกฐินนะที่วัดดอนตาจีนก็แสนจะสุขใจ
เอ้ยตอนนี้พวกเราร้องยังไม่มีเสียงกลองเราก็ร้องกันไป
ไม่เป็นไรเต็มใจร้อง เสียงกองเริ่มมาเห็นไหม
เอ้ย พี่น้องละที่มาวันนี้ขอบคุณน้องพี่ทั้งหญิงชาย
ครับ
ขอบคุณผู้ชายที่ไม่ใช่ผู้หญิง
ขอบคุณผู้หญิงที่ไม่ใช่ผู้ชาย
ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ไม่ใช่เด็กๆ
ขอบคุณเด็กๆที่ไม่ใช่ผู้ใหญ่
โอ้ย ไม่ได้ไปไหนเลย
ลองสวนขึ้นสวนลงขึ้นเอ้ย เอ้ยหันมาดูคนดูระที่มานั่งดู คนดูที่นั่งดู
เห็นไหมคนดูเอ้ยแต่พอดูคนดูที่เราก็ชื่นใจ บางคนมาเดี่ยวบางคนมาคู่ดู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 เราก็รู้ได้
อ่ะคนไหนมาเดี่ยวหรือมาคู่แกมองดูรู้ได้ไง
ไปดู รู้ได้ไงดูผู้หญิงดูผู้ชายดูง่ายกันจริงๆยิ่งดูผู้หญิงดูง่ายใหญ่ ผู้หญิงมีผัวหรือยังไม่มีการเดินท่าทีจะแตกต่างกันไป
ผู้หญิงมีผัวหรือยังไม่มีแกมีวิธีดูการเดินยังไง
เดินยังไงเดินยังไงถ้ายังไม่มีผัวจะเดินตรงมาแล้วมันจะไม่คดขวาจะไม่คดซ้าย
อันนี้ยังไม่มีอ๋อ
ยัง แต่ว่าถ้ามีผัวแล้วเดินมาในนี้สะดุดไอ้นั่นชนไอ้นี่ชนเก้าอี้เรื่อยไป
อ้าวเป็นยังไงล่ะถึงได้เป็นอย่างนั้น
มันเป็นอาการเสียศูนย์ไง
อ๋อมีเสียศูนย์ด้วย
นี่ถ้าเป็นเมียของพวกเราเดินเข้ามา คงต้องตีลังกากลิ้งมาแต่ไกล
อีนั่นน่ะสูญเสีย
พวงเอ้ยพูดถึงเมียไม่อยากจะพูดถึงมันเมียกับฉันทะเลาะกันยกใหญ่
อ้าวทะเลาะเรื่องอะไรหรือ
ไม่ได้ตั้งชื่อว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
ไม่รอบคอบด้วย
เรากลับบ้านดึก เมียด่าพอกลับบ้านช้าเมียด่าใหญ่ ไล่ให้เราลงไปนอนรถ คิดแล้วรันทดก็สลดใจ
แกไม่ต้องรันทดก็นอนในรถแก ร้อนก็เปิดแอร์เย็นสบาย
แอร์ไม่มีทั้งหมดไอ้ที่ฉันนอนมันรถมอเตอร์ไซค์
คนบ้าไปนอนมอเตอร์ไซค์
โอ้ยไม่มีมุงยุงมันก็กัด นี่ อึดอัดแทบตายพวงเอ้ยนงเอ้ยฟังทางนี้ขอถามเพื่อนทีจะได้ไหม โบราณว่าไว้ยุงร้ายกว่าเสือ แกเชื่อโบราณไหม
เชื่อ
ถ้าเอาร้องสิ ร้องดิ
ร้องด้วย โบราณว่าไว้ยุงร้ายกว่าเสือฉันเองก็เชื่อโบราณว่าไว้
ยุงร้ายกว่าเสือเชื่อแน่นะ เดี๋ยวจะถามใหม่เนี่ย มีมุงอยู่สองมุง มีมุงอยู่สองมุงมีมุงเสือมุงยุงแกจะเข้ามุงไหน
มุงไหน เข้ามุงอะถ้าเข้ามุงเสือเนี่ยเปอร์เซ็นต์ตายสูงฉันเข้ามุงยุงเพราะเป็นมุงใหญ่เนี่ย
แต่ถ้าเป็นฉันนะฉันไม่เข้าไปหรอก ฉันก็นอนข้างนอกเพราะมันปลอดภัย
ถามทำไมอ่ะ
เขาขังยุงไว้ในมุ้งไม่ให้ยุงออกมาและแกเข้าไปหายุงมันทำไม
ถามงี้ใครก็เข้ามุงยุงบ้าเปล่า
เอ้ยจะเออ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 เอยชะเออเออเออเอยยุงร้ายกว่าเสือเมียเหนือกว่ายุงเมียมีเรื่องยุ่งก็ต้องมากมายยุงมันกัดเราถ้าเราตบ ถ้ายุงไม่หลบถ้าเราก็ตบยุงตาย แต่เมียแค่เงื้อมือจะตบถ้าเราไม่เตรียมตัวหลบน้ำมันแทงเราตาย
เนี่ย เมียแทงเราตายจริงๆนะพี่เมียมันแทงเราตายจริงๆนะพี่
ฉันเคยแทงมาหลายทีไม่เห็นมันเป็นอะไร
เอชา
เอชา
เอชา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 น้อยแม
ชา ชาชาชา หน่อยแม่
่ โอ้ยเก่งจัง แม่
เอ้ ยอ้าว
อ้าวฮะ
ก็
เฮ้ยข
พอแล้วพอแล้วไอ้หยุดตีหยุดตี
ยันตีว่าไอ้เนี่ย
หยุดตีก่อนหยุดตีก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหยุดตีก่อน ไม่ขยันได้มึงเปิดเอานี่
เปิดเอาเปิดเอาเพราะว่าเป็น
ฮะ
เปลี่ยนทาย
เดี๋ยวนี้พี่อีทตีได้พี่อีทตีได้
พี่ตีได้ฮะ
ได้หมดเลยเนี่ยนักดนตรี
เฮ้ย
ช่วยได้หมดเลย
พี่ตีได้แล้วเขาเคยเลย
ฮะ
เนี่ยเขา
เคย
อย่างโคตรตีได้เลยคนเนี้ย
ใช่นี่นักดนตรีทุกคนตีได้หมดเลย
ตีได้หมดอะ
เดี๋ยวช่วยสามน้าด้วยแล้วกันนะ
เดี๋ยวนักดนตรีใครช่วยสามน้าคืนนี้เลี้ยงหมอนวด
ฮะเอ้ยขอบใจมากครับเอ้ย
เฮ้ยมึงจะลง
ดีนะเดี๋ยวนะพวกเรื่องหมอนวด
ไม่จะดีใจทำไมกูเลี้ยงหมอนวดไม่ได้เลี้ยงพวกแก
กู
จะเอาหมอนวด
นี่ถ้ามีคำว่ากูไม่ต้องมีคำว่าแกหรอก โอ้โหพูดจา
มันนี่
ก็อยากให้มีความฮะ
เยอะนพวงกว่าจะ ต่ำได้ขนาดนี้ใช้เวลานานไหมกด
นาน
นะแบบนี้เขาเรียกต่ำช้า
ถ้าผมต่ำช้าไอ้นงก็สารเลวแล้ว
เอาก็ยังดีเร็วยังมีสาระ <laughs> งานอ่ะ
งานใหญ่งานใหญ่
เสียง ให้ต้มไข่ต้มไข่ต้มข้าวต้ม
เฮ้ยเสียงฮอมันฮอจะลงหรือเปล่า
ไม่
มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ
ว่า
วันที่ 25 นี้นะฮะจะมีการทอดกฐินของเสรีรุ่งสว่างที่วัดดอนตาจีนนะครับบอกกันต่อไปด้วยนะครับ
ยังไงก็บอกกันไปด้วยนะ
เดี๋ยวไอ้พวง25กับวันนี้แหละ
เหรอ
ประกาศหายากเหรอ นี่เขาก็ มางานทอดกฐินมึงไปเอาข่าวมาจากไหนเนี่ย
ใครบอกให้ฉันประชาสัมพันธ์วะ
ถึงงานแล้วพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ขอเชิญทุกท่านนะครับ ถ้าสะดวกนะครับขอเชิญทุกท่านรับประทานอาหารพร้อมกัน8 โมงนะครับ
ที่ไหนอ่ะ
บ้านใครบ้านมันกินพร้อมกัน8 โมง
โอ้
โอ้ย
ก็กินให้
ฉันคงกินพร้อมไม่ได้ติดเคารพธงชาติ จะบ้า
แหม ทำไมจะเคารพธงชาติแข่งกับหมูเด้งนะ
โอ้โห
เอาก็ต้องเคารพอยู่แล้ว
รู้จักหมูเด้งเหรอแก
เอาเพลงพื้นบ้านอย่างอื่นบ้างเพราะว่าเดี๋ยว
อะไรเพลงพื้นบ้านบ้านเรามีเยอะ
นักร้องมีมาเยอะเลย
ครับผมได้แบ่งเวลากันนะจริงๆเพลงพื้นบ้านบ้านเรามีเยอะนอกจากเพลงฉ่อยเอชาที่เคยฟังเนี่ยมันจะมีเพลงลำตัด
ครับผม
มีเพลงอีแซวอะไร
อีแซว
อีแซวเรื่องพ่อเพลงแม่เพลงสุพรรณนี่
เพลง
แถวนี้เลย
โอ้โหนี่เราก็ได้จดได้จำพ่อเพลงแม่เพลงแล้วก็ขอกราบ ยกให้ท่านเป็นครูนะครับครูของพวกเรา
ครับผมเราก็ไม่ได้มาอาศัย เพลงพื้นบ้านจากท่านนี่แหละเอาไปทำมาหากินกันนะ
เราได้จดได้จำ
ครับ
นอกจากที่เราได้ร่ำได้เรียนมาแล้วเป็นพื้นฐานมาแล้วเราก็จดจำเพิ่มเติม
ครับ
ก็ยกท่านเป็นครูเราก็ดูท่านอยู่เรื่อย
ครับผม
นะครับผมแล้วเราก็ไปอะแดป
อะแดปนะพวกรู้จักไหมอะแดป
อะแดปนี่มันจะเป็นซองๆไว้ชงร้อนๆตอนเช้า
ชงน้ำร้อน
มึง พูดติดอ่างจังมึงเป็นอะไรนักหนาเนี่ย
พูดไม่ชัดละ มึงกินไปกี่ใบวะเนี่ย
กินจังกระท่อมอ่ะ กินจนกินไม่ไหวพี่มันกินกระท่อมไปพวงเนี่ยมันกินตั้งแต่สมัยมันเคี้ยวอะตอนที่ฟันมันยังดีๆอยู่อะตอนเนี้ยไม่เคี้ยวแล้วใช้ต้ม กินเป็นน้ำ
ตอนกินเป็นใบยังรู้นะว่ากินวันละใบสองใบแต่อีตอนมันต้มเนี่ยไม่รู้มันต้มไปกี่หอบ
ต้มเป็นหอบ
ก็ต้มกินต้มกิน น้าเขาไง
จริงๆนะพวงเขาไม่ได้ติดกระท่อมหรอกแต่เมื่อก่อนเนี่ยน้าเขาอยู่คลองหกธัญญะไงน้านะพวงเนี่ยเขาติดใบกระท่อมเขากินประจำเป็นชีวิตประจำวันเขาจะมีกาลูกใหญ่ๆ กาบ้านเราแบบมีไอ้ที่ต้มน้ำร้อนเนี่ยแต่น้านะพวงเนี่ยเขาใช้ฟืนต้ม เขาจะปลูกต้นกระท่อมไว้ต้นใหญ่มากน้าเขาเนี่ยจะมีกาต้มจนกาดำดำปิดเลย กินมาเป็น10 ปีผมเคยไปเที่ยวหาน้าพวงกับนายโย่งเนี่ยไปเที่ยวหาไปเจอน้าเขานั่งกินต้นกินน้ำต้มกระท่อมอยู่ใต้ต้นกระท่อม
อุ่นทั้งวัน
ไปเจอแกไม่กี่ครั้งมาเดี๋ยวนี้น้าพวงตายไปแล้ว กินกระท่อมตายไปแล้ว ไอ้ทีนี้น้าพวงเขาจะรักษาเบาหวานเขาก็เลยเอากาที่มันยังอยู่เนี่ยน้าตายแต่ว่ากายังอยู่น้าพวงก็เลยเอากาของน้าเนี่ยมาต้มกินต่อ
คาดว่าต่อไปกาเขายังอยู่
ใช่
เอาแล้วคนไปไหนอะ เดี๋ยวก็กลับไปกูฆ่ากาให้ตายก่อน
ถ้าทำไมเก็บไว้นะดีแล้วกา
แต่อยู่ที่บ้านเขาต้องเปิดฝากาไว้
ใช่
ไม่รู้เขาจะเปิดทำไม
เอ้าเดี๋ยวทศกัณฐ์ต้องกลับลงกา เป็นไงจะเล่นมุกกันนะก็ไม่หากันไงนะ
เดี๋ยวต้องถามกูว่ามุกอะไรของมึง ฮะคนดูยังงงเลยถ้าทศกัณฐ์กลับลงกาอะไรของมึงเนี่ย
เขากินใครไม่รู้ใครไปบอกเขาว่าแก้เบาหวานแต่อาจจะจริงก็ได้หรือไม่รู้ละไม่รู้ละ
ใช่ไหม
ได้
เมื่อก่อนนี้ตำรวจเขาจับนะ
ใบละ500นะเมื่อก่อนตอนที่ยังผิดกฎหมายนะเขาว่าใบละ500นะ
อีตอนเขาปรับใบละ500นะพวงพกเป็นกระเป๋าเลยตุงเลยนะ
ครับ
แล้วไม่รู้ วันนั้นบ้าแดดไงก็ไม่รู้ควักออกมาจากกระเป๋าโอ้โห50-60 ใบนะออกมาคลี่แบบพัดเนี่ยไปยืนหน้าป้อมตำรวจนะเนี่ยเอาใบกระท่อมโบกหน้าป้อมตำรวจอะ
เอ้าแล้วตำรวจไม่จับเหรอ
ไม่มีตำรวจมีแต่ป้อม
โอ้ยนี่ก็
ก็รู้
ฉลาดพอได้เนี่ย
บ้า
ถ้ามีตำรวจจะกล้าโบกเหรอ
แต่เห็นตำรวจแล้วคิดถึงพ่อจริงๆผมชอบนะตำรวจ เห็นตำรวจแล้วคิดถึงพ่อมากพ่อผมมาตายในหน้าที่เลยนะ
พ่อเป็นตำรวจเหรอ
เป็นโจรโดนตำรวจยิงตาย
แล้วจะไม่บอกตายในหน้าที่
ว่าอีตอนตายพ่อกำลังปล้นกำลังปฏิบัติหน้าที่
โอ้ ขอให้เจริญรอยตามพ่อแล้วกัน
ไอ้ลองไหลหน่อยนี่
เอาดิก็มันมีเพลงฉ่อยลำตัดอีแซวเพลงเรือเพลงเกี่ยวข้าวเพลงอะไรเยอะแยะมากมายี่อ่ะ
เก ยวข้าวก็ได้นะเห็นข้าวเหลืองๆนะที่เราขับรถผ่านเนี่ย
เหรอ
หน้าเกี่ยวข้าว
เขาเกี่ยวข้าวเลยเหรอ
เกี่ยวข้าวนะ
เออเงอเออเงอละเชอเงอละเชอเงอเงย นี่ดีมากดีมาก เดี๋ยวกันแป๊บนึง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  ได้ยินข้างหลังไหม ได้ยินน้องนักดนตรีไหม
ได้ยิน ได้ยิน
พอฉันบอกว่าเออเงอเออเงอเชอเงอเชอเงยน้องเขาบอกว่า เยี่ยม แล้วมึงสองคนทำอะไรอยู่ ฮะ
เอาไอ้พวก
น้องเขาช่วยตีจังหวะให้แล้วจะมานั่งเฮลให้อีกเหรอ
มันก็มาเฮลให้กูโดนด่าด้วยเนี่ย
มันไม่ใช่เราต้องช่วยกันดิเรายืนอยู่บนเวทีไม่ใช่ร้องแล้วให้น้องเขาช่วยเฮ
ไม่บอกอะ
ก็บอกนี่ไงวิธีการร้องเพลงพื้นบ้านนี่ที่นี่ พ่อเพลงแม่เพลงเยอะ
ใช่ไง
ฟังเสียงจากคนข้างล่างยังได้เลย
เขายังไงอะ
เออเงอเออเงอเชอเงอเงอเชอเงอเงย อันนี้ไล่เหรอฮะ เห็นไหมเห็นไหมเขายังช่วยได้เลยแกสองคนต้องช่วยด้วย
ได้
ได้ไหม
เออเงอเออเงอเชอเงอเงอเชอเงอเงยเฮ เอาเฮ
เฮ้เฮ้
คำพระท่านว่าอานานาจิตตัง
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
คำพระท่านว่าอานานาจิตตัง
เฮ้
เอา
เอาเฮ้เฮ้
คำพระท่านว่าอานานาจิตตังโอ้ย
เฮ้
พอเลย
อะไรอะ
อะไรวะนะตก
เฮไม่เป็นจังหวะจากคน
โอ้ไม่ได้ตกใจมาหลายปีแล้วกูตกใจมากเลยนะ
กูบอกแล้วไอ้นั่นก็ชอบต้มไม้มันกินด้วย
โอ้อะไรวะ
ดีดไง
อะไรนะอะไรอะ
อย่าดูที่เดี๋ยวเช้ากูไม่ไข่ขึ้นมาทำไงเนี่ย
เฮ้เฮ้บ้าบอเลยเยอะแยะมากมาย
มึงเป็น
พอจะฮะ
งูเห่าไง จะได้ไข่
งูเห่า มันคนละเรื่องเลยอย่ามาแกล้งอย่ามาเสแสร้ง
อะไรยังไง
พอจะร้องเนื้อต่อแกก็เฮ้เฮ้พอจะร้องต่อก็เฮ้เฮ้มันเฮ้เยอะเกินไปโย่ง
ไงวะนะ
เอาเฮ้เดียวพอจะได้ต่อเนื้อได้
ข้าก็บอกแค่นี้แล้วโตแล้วรู้
เอาดีๆ เออเงอเออเงอละเชอเงอเงอละเชอเงอเงย
เฮ้
ครับโอ้ย มึงจะมาเฮ้อะไรเดียวแล้วก็หายขนาดนั้น เฮ้เดียวนี่หมายถึงว่าเฮ้อะไร
อะ ไรของมัน พี่ต้อมที่ถ้าจัดงานแล้วมีปัญหาอย่างนี้อย่าจัดนะทีหลังอะ
มันไม่เกี่ยวกับพี่ต้อมแล้ว
เฮ้เฮ้ยังไงมันก็ไม่ชอบใจสักทีเนี่ย
แล้วเฮ้อย่างนี้มันน่าชอบใจไหมอะ
อะ
ไม่ต้องไปบอกพี่ต้อมเราบอกตัวเองก่อนว่าทำได้ไหม
มันยังไง
เฮ้เอาเฮ้เฮ้นี่หมายถึงเฮ้เดียวแล้วมันจะได้เดินเนื้อต่อ
อ๋อ
ไม่ใช่เฮ้แล้วก็หาย
เฮ้เฮ้เฮ้นะหมายถึงอันเดียวโอเค
แล้วจะได้ต่อเนื้อได้
มาทีละล็อต
อะไรอะ อะไรมาทีละล็อตของมึงอะ
แบบว่า
เออเงอเออเงอละเชอเงอเงอละเชอเงอเงย
เฮ้
อะไรอ่ะ
เหยียบตีนกูทำไม
ไม่ต้องได้ร้องวันนี้ ทะเลาะกันอยู่นี่แหละ
ดู แหมพยายามเหยียบตัวตีนตัวเองให้ได้เนาะ
เอาดีๆดิ
โอ้ย
ขอบคุณนะครับ
จ๋า โอ้ยขอบคุณมากครับ
โอ
ขอบคุ้ณโอ้ย
ย
โอ้
ขอบคุณนี่เขาเป็นฝรั่งเขายังมาให้
ฝรั่งที่ไหนแม่แกผมงอก ดูดีๆก่อนหน้าเดี๋ยวแม่ก็ไม่ให้รางวัลหรอก
ขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อ
ขอบคุณมากนะแม่นะโอ้โหแม่ฉันจะต้องก้มเยอะๆเหมือนกัน
เห็นแม่แล้วคิดถึงแม่ฉันจังเลย
แม่แกไปไหนซะละ
มีผัวไปแล้วแม่ฉันนะ
บอกให้แกเรียนให้จบก่อนไม่เอาดู
ไม่เอาไม่เอา
ให้ รีบมีผัวแต่เด็ก
เดี๋ยวมาอีกนะ
เอาแม่
ขอบคุณมา
แกมาให้ฉันนั่งแกมาหาคนมาให้ หาคนมาทำฉันลุกขึ้นเลยนะ
ขอบคุณคุณแม่ที่มาให้รางวัลนะครับจะเดินทางไปเหนือมาใต้ขอให้พบแต่ความปลอดภัยนะแม่นะ
ครับส่วนใครที่ไม่ให้ตังก็ไปไหนก็ระวังกันเอาเองเด้อ
ไม่เป็นไร
ไม่ให้ก็ไม่ต้องไป พูดทำไมล่ะเอาเยี่ยงอย่างได้นะพี่นะไม่ผิดกฎหมายนะมาให้รางวัลนะ ทำตามกันได้นะครับไม่ผิดกฎหมายนะ ไม่แชร์ลูกโซ่
ดีมา ไม่เกี่ยวกันดีที่นี่สบายไปงานที่แล้วอุ้ยให้รางวัลกันไม่เป็นอันร้องเลยพอจะร้องให้รางวัลพอจะร้องให้รางวัล มาที่นี่สบายร้องสบาย
ไม่ต้องไปพูดขนาดนั้นแกก็รู้อยู่แล้วว่าที่นี่เป็นบ้านพี่ต้อม แกก็รู้ว่าพี่ต้อมเป็นคนยังไงคนที่นี่ก็เป็นคนอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
ฮะ
คนใจเย็น
อ๋อ
ไม่ค่อยมีเรื่องมีราวว่าใคร
แต่ว่ามันเย็นนานไป
คนอย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ยดียิ้มอย่างเดียวยิ้มอย่างเดียว
อ๋อ โอเคพี่ต้อมเป็นคนน่ารักอยู่แล้วนะโอเค
น่ารัก ครับผม เป็นพี่ชายที่พวกเราให้ความเคารพนับถือ
ครับผม
ครับผมเอาเฮอีเฮถึงเฮไหนแล้ว
เอาที่เอาดีๆดิ
เอามา
เออเงอเออเงอละเชอเงอเงอละเชอเงอเงย
เฮ เอาเฮเฮ
คำพระท่านว่านานาจิตตังหลายคนหลายอย่างไม่เหมือนกันนะสิ
เฮ เอาเฮเฮ
อันนี้ช่วยกันร้องดีกว่าอย่าเพิ่ง ช่วยกันร้องร้องต่อกันใครนึกอะไรได้เข้ามาร้องต่อแต่จะร้องต่อกันเนี่ยคนขึ้นขึ้นกลอนอะไรคนลงท้ายต้องลงกลอนเดียวกับคนขึ้น ไม่เหมือนกันนะสิ
เกาหลี
คนลงท้ายต้องลง
สระอี
เดี๋ยวขึ้นที่ผม ต่อด้วยนายโย่งไปลงที่นพวง
ได้
ช่วยกันนะนึกอะไรได้
ครับ
เอ้า
เฮ้เฮ้ เอาเฮ้เฮ้ตัวฉันชอบกินตัวฉันชอบนอน
ชอบละคร
ฉันชอบดนตรี
เฮ้เอาเฮ้แล้วฉันชอบเหล้าขาวฉันชอบเหล้าโรง
ชอบแม่โขง
ฉันชอบอาลีเจนซี่ เฮ้
เลือกซะดีเกิน
เอาเฮ
เฮ้
เฮ อ่ะ
เอาเฮ
เอาเฮ เฮ
และฉันชอบรถเบนซ์และฉันชอบวอลโว
ชอบเปอร์โย
ฉันชอบแท็กซี่โอ้โห
โอ้ย
มึงเอายี่ห้อดีๆไปหมดเลยนง
ยี่ห้อดีๆมีเต็มประเทศไทย
มันต้องลงท้ายสระอีสิ
รถมอเตอร์ไซค์ก็มีลงท้ายสลี
ยี่ห้ออะไร
ยามาฮี
มีแต่ยามาฮ่า
อย่าไปมั่วดิมอเตอร์ไซค์ลงท้ายสระอีเขามีอยู่
ยี่ห้ออะไร
เวสปี้
เวสปี้
ไม่มีมีแต่เวสป้า
ออดี้ไหมรถยนต์เลยไหม เอา
นี่ไป
เขาให้รางวัลก่อนรับรางวัลก่อนขอบคุณมากครับคุณพี่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้นะพวงนะพวง
ขอบคุณครับ
อันนั้นนะพวง โอ้ยแกก็ช่างเลี้ยงเนาะ
ขอบคุณมากครับอุ้ยโอ้โหลุกก็ไม่ดู
ขอบคุณครับ อะไร
ขอบคุณมากครับคุณพี่ หน้าเหมือนดำรงวงทองนะพี่นะ
ขอบคุณครับ
เฮ้เอาเฮ้เฮ้ฉันชอบรถเบนซ์แล้วฉันเมื่อกี้ได้แล้วใช่ไหมออดี้เฟอร์รารี่แลมโบกินี่เอาเฮ้เฮ้ฉันชอบรถเบนซ์แล้วฉันชอบวอลโว
ได้
ชอบเปอร์โย
ฉันชอบเวสปี้
เฮ้ย
เอารถยนต์นี่ เฮ้
เฮ้เอาเฮ้
เอาเฮ้
เฮ้
แล้วฉันชอบรถเบนซ์แล้วฉันชอบวอลโว
ชอบเปอร์โย
ฉันชอบออดี้
เฮ้เอาเฮ้
เอาเฮ้ เฮ้
แล้วฉันชอบเล่นม้าฉันชอบเล่นมวย
ชอบแทงหวย
ฉันชอบแทง
เฮ้ หยุดทำไมอ่ะ หยุดมันก็สะดุดต่อการฟังที่นึกอะไรได้ต้องร้องเลย
มันหยุดมันหยุดมันหยุดหยุด
นึกปุ๊บร้องปั๊บ
ลองปั๊บไง
นึกได้ร้องทันที
มันไม่ลองไง
อย่าหยุด
มันหยุดไง
มึงก็หยุด ขี้ฟ้องจังยิ่งแก่ยิ่งขี้ฟ้องมานี่มายืนนี่ รู้เรื่อง
เฮ้ยอย่าหยุด
อย่าหยุดต่อ
มา
ฉันชอบเล่นม้าและฉันชอบเล่นมวย
ชอบแทงหวย
ชอบแทงลอตเตอรี่
เฮ เอาเฮ แล้วฉันชอบหน่อตรงและฉันชอบหน่อไผ่
ชอบหน่อไม้
ฉันชอบนอบี
เฮ เอาเฮ และฉันชอบกุ้งนางฉันชอบกุ้งฝอย
ชอบดมหอย
ฉันชอบดมมาก
ขยันเฮจริง
หอยทอดหอม
เฮอะไรนักหนาต่อ
เฮ้ยอย่าไปดมสิครับมันร้องยาก
ทำไม
จะกินก็กิน
เอากิน
มาดมทำไม
เอากินนะเฮ เอาเฮเฮแล้วฉันกินกุ้งนางฉันกินกุ้งฝอย
ฉันกินหอย
ฉันกิน
มึงจะมาขำอะไรตอนนี้เนี่ย
โอ้ยกุ้งหอยไม่เอาดีกว่านงเอาเป็นสัตว์บกเหอะ
เอาแบบบอกเลย
เอาไปบอก
เฮ เอาเฮ
เอาเฮ
แล้วฉันชอบกินเป็ดแล้วฉันชอบกินไก่
ชอบกินไข่
ฉันชอบกินขี้
พอเลยพอหยุดไม่ต้องร้องต่อแล้วไอ้ทิศร้องขนาดนี้ไม่ต้องต่อกันแล้ว
ว่าแล้ว
เอานงกินเป็ดกินไก่นะโยกกินไข่แล้วผมจะกินอะไรได้แล้วลงท้ายสระอี
ฉันชอบกินเป็ดและฉันชอบกินไก่ชอบกินไข่ชอบ KFC เฮ
เอาเฮ
เอาเฮ
เอามี KFC ก็ไม่บอก
ก็ไม่เป็นไรเนี่ยบอกตอนนี้ก็กินทันอยู่
แต่กินขี้ไปแล้วนะ
ชอบจริง
อีที่นี่ว่า อ๋อนักร้องเราเยอะอะดิ
ใช่
ธรรมดาเราจะเล่นถึงตี 5แหละ
โอ้โยงเกินไปเกินเหตุจะไปคุยขนาดนั้น
ฮะ
นักร้องมีอีกเป็นเข่ง
นักร้องหรือว่าอะไรว่าพุทราหรือส้มหรืออะไรว่าเปรียบอะไรวะ
โอ้ข้างหลังครับ
เยอะๆแบ่งเวลากัน
นักร้องคุณรูปทั้งนั้นเลย
เยอะ
คุณภาพ
คนบ้านนอกเรียกรูปไม่ได้ไง ไม่ใช่คนในเมือง
โอ้
โอ้
ไม่น่าโมโห โมโหอะไรนักหนา พูดผิดเองยังมาว่าคนอื่นอีก
ต้นเดือนนี้นะครับ ในระหว่างวันที่2กับ วันที่4นะครับ จะเป็นวันที่3นะฮะ
โอ้มีแต่ข่าวอะไรมาไม่รู้นะแกเนี่ย
ประกาศทำไมนักหนาเนี่ย
ไปเอา ข้อมูลมาจากไหนนักหนา
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ให้รางวัลมาชอบไหมตังเนี่ย
ชอบสิ
ถ้าเดินลงไปเนี่ยไปเจอแบงค์500ก็แบงค์พันจะเก็บแบงค์ไหนใจ
เก็บแบงค์พันดิ
เอ้ามันทำไมไม่เก็บ2แบงค์แล้ว
<laughs> อยากได้เงินแต่ว่าโง่
มักน้อย
<laughs> โง่วะนะ
มักน้อย
ทำไมไม่เก็บ2แบงค์เราเก็บได้หมดแหละ แต่พูดถึงเก็บเงินผมเคยเก็บตังค์ได้นะพี่
ทำไม
อันนี้เรื่องจริงผมเก็บได้ประมาณ 30,000 เป็นปึกงี้เลย
เฮ้ย30,000เลยเหรอ
30,000เลยโยง
โอ้โห
เก็บได้ 30,000มันไปลวกอยู่ตรงหน้าร้านค้า เลยก็ขอดูกล้องวงจรปิดหน้าร้านค้า
ใครเขาทำหายวะนะ
เพิ่งรู้ว่าเป็นเงินของเด็ก
อ๋อ
เด็กไม่รู้ว่าแม่ฝากให้ถือหรือว่ายังไงก็ไม่รู้มาลวกอยู่ที่หน้าร้านค้าดีว่าเขามีกล้องวงจรปิดก็เลยถามแม่ค้าว่าเด็กคนนี้แม่ค้ารู้จักไหมเขาบอกรู้จักบ้านอยู่ไม่ไกลอยู่หลังวัด
อ๋อ
ผมก็เลยเอาเงินไปคืนให้เด็ก
30,000นะ โอ้ยเดียว
30,000 มันน่าสงสารโยงเราเป็นคนไทย
สาธุสาธุนี่
เอาไปคืนให้เด็ก 30,000เด็กบอกอุ้ยนะขอบคุณมากเอาเงินมาคืนผม 30,000เดี๋ยวน้าเอาไปเลย 10,000หนูให้น้าไป 10,000
เห็นไหม
นี่
น้ำใจ
เห็นไหม
นี่เป็นตัวอย่างได้ทั้งเด็กทั้งคนเก็บได้ด้วยนะ
เด็ก ใช
เป็นน้ำใจเด็กให้แค่10,000
่ แต่ผมไม่เอา
อ่ะ
ผมไม่เอา
ทำไมไม่เอา
ผมไม่รู้ว่าเงินสกุลอะไรมีแต่รูปกาโม่มีแต่รูปการ์ตูนอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ผมไม่รู้จะไปใช้ที่ไหนว่าจะไปซื้อไส้กรอกก็กลัว
เดี๋ยวเราจะได้แบ่งเวลากัน
เอาดิใครต่อล่ะ
เนาะเพราะว่าเราก็จับเวลาไม่รู้กี่นาทีเมื่อกี้กินเวลาเข้าไปบ้างไม่รู้แต่ว่ายังไม่อิ่มนะ
ไม่จะกินอย่างนั้น
ลา
เสสังมังคลายะ
โอ้ย จะลาข้าวสารภูมิไง
ครับผมก็ผิดพลาดขออภัยเด้อมีคำไหนที่มันไม่ถูกหูไม่ต้องใจยังไงก็อภัยกันเด้อ ขอบคุณทุกท่านก่อนจากก่อนไปก็ขอให้อำนาจ บุญบารมีของทุกท่านที่มาในงานวันนี้จงปกปักรักษาคุ้มครองดูแลผมครอบครัวผมและเพื่อนๆผมตลอดไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านสวัสดีทุกคนครับแบ่งเวลากันนะครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขัอเสียงปรบมือดัง
บ
ๆ อีกสักหนึ่งครั้งนะครับ ให้กับสามน้านะครับนา
ครับ
นงนาพวงและนาโย่งนะครับ ศิลปินแห่งชาติหมาดๆเลยทีเดียวนะครับ ก็สนุกสนานกัน
ครับผม ตอนนี้จะเป็นศิลปินสุพรรณบุรีครับ
ท่านแรกเลย
คนแรกเนี่ยบ้านอยู่